หลังจากที่เรางมเปิดเครื่องมาพักหนึ่งนะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้จะมารีวิว โทรศัพท์มือถือ ซื้อโทรศัพท์มาใหม่ สั่งโทรศัพท์มาใหม่ มาจาก Lazada สดๆร้อนๆ มาเปิดเบิ่งเลยไอออกมาแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ Samsung Galaxy Galaxy A หนึ่งสอง มา มาเปิดเบิ่งกันเลย ตื่นเต้นตื่นเต้น ซื้อให้ตัวเอง เห็นเห็นเนี่ยแกะออกมา มันสิเป็นอยู่แบบนี้เอาละเด้อค่ะดูเห็นเห็นเห็นชึบ ออกมาจากหน้าแรกมันจะอยู่แบบนี้ ออกมาปุ๊บ ในนี่มันมีอย่างไรล่ะเบิ่งก่อน คู่มือการใช้งานเขาบอกนะเลยแทนแทนแกะออกมา โอ้โห สวยมาก นี่เปิดออกมาเราแรก เราสั่งสีน้ำเงิน เอาในกล่องมันมี มีสายสโมทอล์ก มีที่ชาร์จ นี่ สาย ยู เอส บี ตัวนี้เอามันอยู่ไปไหนแล้วเมื่อกี้ นี่เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาปุ๊บ โห มันสวยมากเลยพี่น้องเอ๋ยเขาเอาออกข้างหน้าหรือข้างหลังนะนี่ ข้างหน้ากระลอกข้างหลังกระลอกเชิญแทนโห Samsung Galaxy A สิบสอง กล้องหลัง สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ใช่ไหม รอม ใช่ไหม รอมร้อยยี่สิบแปด แรมสี่กิก โอ้โห มันสวยมากเลย ไม่มีนะจอเจอ แบบว่ากล้องเนี่ยมีนิดนึง สวยสวยสวย ถูกใจ ขอบคุณนะคะ สามีที่ซื้อให้ งบไม่เกินห้าพัน เราลอง นี่ ถ่ายรูปดูหนังฟังเพลงแบตอึด ห้าพัน มิลลิแอม สายไอเนี้ย fast charge สิบห้าบัตรสิบห้าวัตต์ใช่ไหม หลังจากที่เรางมเปิดเครื่องมาพักหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นมาอยู่แบบนี้ตั้งนานอยู่นะ เกือบห้านาทีได้ แล้วเรามาดูกัน ก็คือมัน ยังไม่มีซิมไม่มีอะไรนะคะ เราเปิดเครื่องเปล่าๆอ่ะ ปัดไปปัดมามันก็ลื่นอ่ะ โอเคอ่ะ นุ่มมือ ดูจอหลังมันก็ โอเค สวย ดูเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปให้ดู มัน อ๋อ เดี๋ยวก่อน ไหนอ่ะ
นั่น
นี่ใช่ไหมนี่คือกล้อง อืมคือกล้อง
กล้องหน้า
คือกล้องหน้านะคะ ดูหน้าไหม ดูหน้าคนรีวิว สวยอ่ะ โอ้ยกล้องเขาแบบว่าพอดีเลยขนาดว่าหน้าสดนะเนี่ย
โอ้โหสวยมากเลยนะ
อืม
อืม
กล้องหน้าสดนะเนี่ย
โอ้โหหน้าเนียนยิบเลย
อือหือ ถ้าลองค่ะ
นี่คือสิ่งที่ต้องการใช่ไหม ซื้อมาไม่ได้เน้นอะไรมาก
แบบว่า
เล่นเฟซเล่น
ไม่ได้เน้นเน้นอะไรมากเลยอ่ะ มีเฟซไลน์ ยูทูบ ถ่ายรูป แล้วก็ชอบสุดก็คือแบตอึด เยอะมากอ่ะ ให้มาถึงห้าพันมิลลิแอมเลยอ่ะ สวยอ่ะ ดูสิคนรีวิวแบบว่า อืม หน้าแบบขี้เหร่มากนะแบบว่ายังแบบสวยมากอ่ะ ดูสิ กล้องเขาดีมากอ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกล้องหลังกัน เดี๋ยวนะกล้องหลังมีกล้องหลังไหม อันนี้คือเรา อยู่นากุ้งนะคะ อยู่ที่ที่ทำงานที่ภาคใต้ ที่สุราษฎร์ธานี โอ้โห มันก็สวยต้นไม้นี่ก็สุดยอด หลังบ้านมันก็จะเป็นแบบว่า รกๆหน่อยนึง อย่าโฟอย่าโฟกัสมันเลย โฟกัสต้นดอกไม้ก็พอ
ลองถ่ายดูดิ เอา
กล้องถ่ายรูปมันมีไหนนะเดี๋ยวดูก่อน อ่า มีมาโครแล้วก็โหมดอาหาร พาโลมานี่ก็คือไอ้นั่นใช่ไหมถ่ายกว้างใช่ไหม ถ่ายมุมกว้าง นี่มาโคร น่ะโคตรหาผัวใหม่ได้สบายแบบว่าหืมกล้องโคตรกี่ตัวเลย <laughs> เบิ้งผู้ถ่ายวิดีโอให้นี่เห็นบ่ผู้ถ่ายวิดีโอให้นี่ก็แบบว่าตั้งใจหัวใจหยังแบบนี้ เออของเขาดีอ่ะเออ เออเออทำนี่อ่ะไปร้านค้าก่อนไปหาเครื่องมะแกงหน่อไม้ไปหาหน่อไม้มา